คนที่เกิดมาในครอบครัวที่เรียกว่า perfect มากๆ
หนูมีความสุขดี
ไม่แน่ใจคุณพ่อหรือคุณแม่ที่ค่อนข้างจะใช้ความกดดันกับเรา
พ่อหนูเป็นคนที่เก่งมากๆ อยากให้หนูเก่งเหมือนเขา กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้ตามมาตรฐานของ พ่อ
กดดันกดดันนานเข้าจนหนูกลายเป็นโรคแพนิค
หายใจไม่ค่อยออก ก็จะร้องไห้แบบหยุดคุมอาการตัวเองไม่ได้เลยอะค่ะ จนต้องมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเลย
คุณพ่อพอรู้ว่าเราเป็นโรคแพนิคคุณพ่อถึงขั้นรับไม่ได้
พ่อหนูพูดออกมาว่า พ่อไม่ได้ดีหรอ
สวัสดีค่ะ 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 พบกับ PD ส้มนะคะนายชพรสายบัว วันนี้เราจะพบกับลูกครึ่งไทยอิตาเลียนผู้เข้าประกวด Miss Universe ปทุมธานี น้องเอลิค่ะ น้องเอลิเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่เรียกว่า perfect มากๆ แต่ด้วยความ perfect นั้นน่ะ มันทำให้เธอโดนกดดันจากบุพการีจนเธอกลายเป็นโรคแพนิค แต่วันนี้เธอเลือกที่จะมาประกวดที่ Miss Universe ปทุมธานีไปพบกับเธอเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะน้องเอลิ
สวัสดีค่ะ
เอลิเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนะคะลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอลิ อลิซาเบธนะคะ MUPT 06 ค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษากำลังขึ้นปี 3 ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาศิลปะการแสดงค่ะ
ว้าว เอลิตอนเด็กๆเนี่ยเราก็ได้ไปเติบโตอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอลิเติบโตอยู่ประเทศอะไรคะลูก
ดูไบค่ะ
หนูอยู่ดูไบเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว เออไหนแล้วเป็นยังไงบ้างอะดูไบ ตอนนั้นเด็ก
คือ ตอนนั้นถ้าจากความทรงจำเนาะ หนูมีความสุขดี ส่วนมากก็จะอยู่แต่กับเพื่อน หนูก็พูดแต่ภาษาอังกฤษด้วยใช่ค่ะ
ๆค่ะ
ก็จะใช้ชีวิตแบบ ฝรั่งเลยแหละ
เออหน้าเราก็ฝรั่งเนาะ คืออยู่ตรงนั้นถึงอายุ 11 ปี แล้วก็กลับมาประเทศไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรับตัวยากไหม
สำหรับหนู หนูรู้สึกว่าก็ยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าที่จริงแล้วหนูก็พูดไทยได้ตั้งแต่เด็ก เพราะว่าแม่หนูก็เป็นคนไทย แล้วก็พูดกับหนูมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พี่สาวด้วย
จ้ะลูก
แต่ว่าเหมือนหนูก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ก็พอได้ย้ายมาอยู่ที่ไทยก็วัฒนธรรมอะไรใดๆก็ เป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับหนูด้วยค่ะ ก็ได้ปรับตัวค่อนข้างนานอยู่
ก็คือกลับมาอยู่เมืองไทยก็คือกลับมาอยู่ที่ขอนแก่น
ใช่ค่ะ ขอนแก่นค่ะ
อ๋อ ก็เลยเรียนหนังสืออยู่ที่ขอนแก่น เรียนที่ไหนคะลูก
ใช่ค่ะ ที่ขอนแก่นวิเทศศึกษาค่ะ
พอหนูกลับมาปุ๊บเนี่ยก็มาอยู่ที่ขอนแก่นเลย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันมีความสุขเนาะแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่แน่ใจคุณพ่อหรือคุณแม่ที่ค่อนข้างจะใช้ความกดดันกับเรา
ใช่ค่ะ
จนทำให้เรารู้สึกแบบกดดัน
ที่จริงก็ เป็นทั้งคู่แต่ว่าพ่อหนูจะค่อนข้างหนักกว่าจะเข้มกว่าแม่ค่ะ
ทำไมก็ถึงต้องกดดันเราขนาดนั้นเป็นเพราะอะไรเป็นความคาดหวังหรืออะไรต้องหรือคุณพ่อคุณแม่เป็นคนเก่งมากเลยต้องคาดหวังในตัวเรา
คือที่จริงพ่อหนูเป็นคนที่เก่งมากๆพ่อหนูทำงานตั้งแต่อายุ14-15แล้วค่ะเป็นคนหาตังค์เองอะไรใดๆเองแล้วเหมือนก็อยากให้หนู
ว้าว
เก่งเหมือนเขาอยากให้หนูมีชีวิตที่ดีก็เลยเป็น feel กดดันให้หนูเรียนเก่งแบบเขาด้วยค่ะ
ก็คือว่าแต่พอโดนกดดันกดดันนานเข้าจนหนูกลายเป็นโรคแพนิค
ใช่
เล่าเหตุการณ์ในวันที่เรารู้ว่าเราเป็นโรคแพนิคให้ฟังหน่อยได้ไหมลูกมันเป็นยังไง
คือ ที่จริงแล้วหนูจำครั้งแรกที่หนูเป็นอาการนี้ไม่ได้เพราะว่า หนูเวลาหนูเครียดหนูจะค่อนข้างคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วแต่ว่าครั้งแรกที่หนู เริ่มรู้สึกตัวก็คือตอนที่หนูเกิดอาการที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าหนูมันเป็นช่วงที่อยู่มปลายแล้วต้องเตรียมเรื่องมหาลัยเข้ามหาลัยอะไรแบบนี้แล้วคือต้องตั้งใจเรียนให้มากขึ้น
อืม
แล้วมันก็เป็นช่วงหลังโควิดด้วยอะค่ะแล้วช่วงเวลานั้นหนูรู้สึกว่า คือการเรียนออนไลน์มันเป็นสิ่งที่ยากเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ เข้าใจเหมือนการที่เรียน onsite แต่
แล้วอาการเป็นยังไงแพนิค
คือสำหรับเอลิก็ จะหายใจไม่ค่อยออกจะถี่ๆแล้วก็จะร้องไห้แบบหยุดคุมอาการตัวเองไม่ได้เลยอะค่ะจนต้องมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเลย
ค่ะ เราก็เลยไปหาหมอก็เลยทราบว่าตัวเองเป็นโรคแพนิคใช่ไหมแต่ได้ทราบว่าคุณพ่อพอรู้ว่าเราเป็นโรคแพนิคคุณพ่อถึงขั้นรับไม่ได้แล้วท่านว่ายังไงบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ วันแรกที่หนูได้เปิดใจเรื่องอาการ panic ของหนูก็คือหลังจากใช่ที่ไปหาหมออะค่ะแม่หนูเป็นคนที่พาไป แม่หนูถ้าแม่หนูก่อนนะคะแม่หนูเป็นคนที่ก็เปิดใจ เข้าใจแล้วก็ฟังรับฟังทั้งหนูแล้วก็คุณหมอที่ได้ไปคุยด้วยอะค่ะแต่ว่าพอได้กลับมาบ้านแล้วได้พูดคุยกับคุณพ่อด้วยได้อธิบายเรื่องราวว่าเป็นเพราะอะไรอะไรแบบนี้ พ่อหนูก็ค่อนข้างที่จะ เป็น feel รับไม่ได้ว่าอ้าวทำไมหนูถึงเป็นก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็น
ก็คือไม่ได้รู้ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ
ใช
ใดๆเลยว่ามาจากคุณพ่อ
่ แล้วพอหนูอธิบายว่าแบบเออหนูรู้สึกกดดัน แบบว่า กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้ตามมาตรฐานของ พ่อ
แล้วตอนที่คุณพ่อรู้
ก็เลย
ท่านว่ายังไงพอท่านรู้ว่า เราท่านเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เราเป็นโรคแพนิค
คือ ประโยคแรกหนูจำได้เลยว่า พ่อหนูพูดออกมาว่า พ่อไม่ได้ดีหรอ ผิดพ่อผิดใช่ไหมพ่อไม่ได้เป็นพ่อที่ดีใช่ไหม แต่ว่า คือสิ่งที่หนูอยากให้พ่อเข้าใจก็คือ พ่อหนูไม่ใช่พ่อที่ไม่ดีเลยหนูรักพ่อหนูมากๆแล้วหนูก็เห็นว่าพ่อเป็น ฮีโร่ของหนูคอย take care หนู support หนูเสมอ แต่เหมือนพ่อหนูเป็น feel แค่ยอมรับในสิ่งที่แบบ หนู ป่วยเป็นอาการแบบนี้ไม่ได้เองค่ะ ใช่
แต่ว่าตอนนี้อาการแพนิคของหนูก็ค่อยๆดีขึ้น
ค่อยๆดีขึ้นค่ะก็ยังมีอาการบ้างแต่ก็ ลดลงเบาลงจากแต่ก่อนค่ะ
แต่สิ่งที่ไม่ได้เปิดใจคุยกับคุณพ่อแล้วอะ เราก็มีความเข้าใจเจตนาดีได้ปรับความเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะลูกว่า
ใช่ค่ะ
มันเป็นเจตนาดีของคุณพ่อคุณแม่ที่บางทีมันอาจจะมากเกินไปในมุมของเราถูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเคลียร์กันแล้ว
เคลียร์กันแล้วค่ะ
แล้วท่านก็ไม่ได้กดดันเหมือนเดิมแล้วถูกไหม
ที่จริงก็มีบ้างแต่ก็เบาลงกว่าแต่ก่อนนะคะเพราะว่า เอลิก็เข้าใจเจตนาของคุณพ่อแล้วว่า อยากให้หนูมีอนาคตที่ดีอยากให้หนู ได้ทำตามความฝันของหนูไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ก็เลยรู้สึกว่า หนูกดดันตัวเองมากกว่าตอนนี้ไม่ใช่คุณพ่อกับคุณแม่แล้วถ้าเรื่องการเรียนอะไรแบบนี้
พี่ก็อยากจะพูดในมุมของความเป็นแม่เพราะพี่ก็เป็นแม่หนึ่งคนบางทีเนี่ยค่ะ ด้วยความที่การที่พ่อแม่กดดันลูกมากจนเกินไปจริงๆบางทีมันมาจากความรัก ในตัวลูกที่มากถึงมากถึงขีดสุด เขาจะคิดว่าเป็นการสอนนะ
ใช
พี่อาจจะเป็นแม่ที่อาจจะแอบกดดันลูกโดยที่พี่ไม่รู้ตัวก็ได้นะพี่ก็อาจจะแบบวันหนึ่งพี่อาจจะมีความรู้สึกว่าวันที่พี่พยายามผลักดันลูกเพราะพี่อยากจะให้ลูกไปได้ดีแต่บางทีเราก็ต้องเรื่องเหตุการณ์นี้ก็ย้อนกลับมาให้คนเป็นแม่
่
ได้คิดได้ว่า เอ๊ะมันมีอะไรที่เราได้กดดันลูกมากเกินไปไหม ก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจทั้งสองเจนให้มันมากขึ้นแล้วพี่ก็ดีใจที่วันนี้คุณพ่อคุณแม่น้องเอลิก็ทำความเข้าใจแล้วก็ รู้ว่าเราไม่สามารถพุชลูกไปให้มากเกินไปกว่านี้นะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็คือตอนที่หนูลงประกวด Miss Universe ปทุมธานีในปีนี้คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
คือที่จริงหนูโทรหาแม่หนูก่อนอันดับแรกเพราะว่าแม่หนูก็อยู่ไทย
ค่ะ
แม่หนูก็แบบพอหนูเล่าว่าพี่ส้มเป็นPD แม่หนูแบบจริงเหรอพี่ส้มดังมากเลยนะ
ว้ายจริงเหรอ
<laughs> แม่หนูดู
ดังในทางดีหรือเปล่าหรือทางไม่ดี
ทางดีค่ะทางดีค่ะ ก็พอเห็นว่ามันก็มีโอกาสได้เข้าวงการบันเทิงหนูก็เลยจะคว้าโอกาสนั้นก็เลยเลือกที่จะเข้ามา
โอเค
ที่นี่ค่ะ
พี่ก็ขอให้เอลิประสบความสำเร็จตรงนี้อยู่ที่กองนี้มีแต่เรื่องเฮฮา
ขอบคุณค่ะ
รับรองว่าไม่มีแบบว่าเป็นแพนิคแน่นอน
ก็ใช่จริงด้วย
ใช่มีแต่ความสนุกสนานผู้เข้าประกวดก็น่ารักทุกคนเนาะ พี่ๆที่อยู่กับเราเนาะ
ใช่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ
โอเค จากนี้พี่ส้มจะถามคำถามที่เป็นคำถามนางงามบ้าง เตรียมตัวตอบให้ได้นะลูก คือในยุคนี้เป็นยุคแห่งความเท่าเทียม มีสมรสเท่าเทียม แต่ก็ยังมีกลุ่มคน บางส่วนอะที่ยังไม่เห็นความหลากหลายทางเพศ ไม่เห็นความสวยงามของ diversity ยังมีการเหยียดเพศหรืออะไรใดๆ หนูอยากมีอะไรที่อยากจะบอกคนเหล่านั้นไหมว่า ยุคนี้มันยุคอะไรแล้ว เราต้องมีความคิดแบบไหนเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ เอลิเข้าใจว่า มัน ความเท่าเทียม เป็นสิ่งที่พูดได้ง่ายแต่ว่าทำได้ยากค่ะเพราะว่า มนุษย์เราโตมาเติบโตมาในแบบสังคมคนละแบบสภาพแวดล้อมที่ต่างกันความคิดความเชื่อ วิธีการใช้ชีวิตของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยค่ะก็เลยคิดว่าการที่เราจะให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจเราแล้วเห็นด้วยกับเราเป็นสิ่งที่ยากมากๆ แต่เอลิก็เห็นว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเชื่อมั่นในความเชื่อของตัวเองแล้วก็เชื่อว่าความรักเป็นสิ่งที่สากลค่ะ แล้วก็สิ่งที่ เอลิคิดว่า เราสามารถทำได้ก็คือค่อยๆเปิดใจเขา แล้วก็ เห็นว่าการรับฟังเป็นก้าวแรกของความเข้าใจค่ะ
โอเค เยี่ยมเลย เอลิ ตบมือให้เอลิหน่อย เดี๋ยวขอให้เอลิ ฝากเนื้อฝากตัวกับด้อม แฟนคลับที่ดูอยู่ ติดตามเราในช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะก็หนูเพิ่งสร้างด้อมใหม่ชื่อด้อมแมวน้ำเนื่องจากว่า
ฮะ
<laughs> ใช่ค่ะด้อมแมวน้ำเนื่องจากว่าเพื่อนๆพี่ๆที่มหาลัยจะชอบบอกว่าหนูหน้าเหมือนแมวน้ำ ก็เลยสร้างว่าด้อมแมวน้ำแล้วก็ IG จะชื่อว่า elizvbth TikTok ก็ eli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  ยาวเลยแล้วก็ Facebook ก็เป็น Elizabeth Brocca ค่ะ
รู้ไหมคุณมานั่งอยู่ตรงนี้ก็มาจากความรักของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็สิ่งที่ทำให้คุณเป็นแพนิคก็คือความรักที่พยายามที่จะตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ในสิ่งที่ท่านกดดัน
ค่ะ
แต่วันนี้ด้วยความรักทั้งหมดทั้งมวลได้มีการเคลียร์แล้ว
ใช่
เอลิก็กำลังมีชีวิตใหม่ที่สดใสแล้วก็มีความสุข
ค่ะ
พี่มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในอดีตของหนูนั่นมาจากความรักล้วนๆ ขอให้หนูยึดตรงนี้เอาไว้แล้วมันจะทำให้หนูเดินต่อได้อย่างมั่นคง วันนี้พี่ส้มดีใจที่ได้มาคุยกับเอลินะคะ แล้วก็ขอให้เอลิประสบความสำเร็จ โชคดีนะคะลูกสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ